ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel รักเป็นประจำทุกวันขอบคุณความห่วงใยขอบคุณทุกคำถามขอบคุณ <laughs> ทุกความห่วงใยขอบคุณจริงๆนะครับก็ไม่สบายมาสักโอ้ยาวกันนะผมมาตั้งแต่วันอาทิตย์อ่ะ อ่าวันอาทิตย์ก็ไปภารกิจมาบังเอิญมันก็นู่นนี่นั่นมาแอมเย็นมากนะอ่าผมดูแล้วว่าผมไปดูสถานที่ด้วยส่วนหนึ่งนะว่าวันวันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าก็ขอเลื่อนนะขอเลื่อนไปเป็นวันที่สิบเก้าตุลาคมนะสิบเก้าตุลาคมนะขอเลื่อนไปเป็นวันที่วันที่สิบเก้าอ่ะน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าตุลาคมออกพรรษาเล็กๆอาจจะอยู่ในช่วงทอดกฐินด้วยนะ แต่ก็อยากจะขอเลื่อนไปตรงนั้นในเรื่องของงานจิบกาแฟนะทีนี้งานจิบกาแฟผมก็ไปดูสถานที่เข้ามาแล้วก็ดูโอ้โหสตาร์บัคนี่หรูมากผมอยากจะพาท่านไปที่สตาร์บัคนะครับ ก็ก็จัดตามเดิมแหละสตาร์บัคแล้วก็สตาร์บัคที่เมืองทองนะโอ้ชื่อดีนะเมืองทองนะเอออ่าที่จริงก็อ่าที่รังสรรค์เหนือก็ชื่อดีแต่ว่านี่โอ้โหเมืองทองอะเราต้องไปขุดทองใช่ไหมเออเราไปเอาไปไม่ได้ไปขุดอะเราไปเก็บทองเลยอะที่เมืองทองเลยชื่อดีมากนะแล้วก็สตาร์บัคโอ้โหนี่สุดยอดหรูหราอลังการมากนะผมไปดูมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอ่าอ่าผมจะต้องเข้าไปจองให้ท่านไว้ก่อนนะวันที่สิบเก้าตุลานะสตาร์บัคนะถือว่าสุดยอดมากก็จัดไปตามนั้นแต่ว่าตรงนี้ผมจะกำหนดแค่แปดท่านนะ แค่แปดท่านนะครับ อ่าเอาแค่แปดท่านครับแค่แปดท่าน เพราะว่าอันนั้นนิดหน่อยก็กำหนดเลยอันนี้ท่านอยากจะไปก็ก็จองมาแล้วก็อยู่ที่ประมาณมีท่านจองมาแล้ววันนั้นอ่าสี่ท่านสี่ท่านที่ท่านอ่าสามท่านสี่ท่านที่ท่านจองมาวันนั้นคุ้มมากนะถ้าไปสตาร์บัคนี่ถือว่าคุ้มมากเลยคุ้มมากนี่ผมเปิดโอกาสให้ท่านนะแต่วันนี้ผมก็จะเปิดโอกาสให้ท่านจองอีกเหมือนกันแต่ว่าท่านต้องสมัครวันนี้เท่านั้นนะ สมัครวันนี้เท่านั้น Starbucks นะครับ Starbucks นะ Starbucks นะแล้วก็สมัครวันนี้เท่านั้นนะครับผมจะให้ท่านแค่อ่าอ่าแปดร้อยสิบแปดบาทนะแปดร้อยสิบแปดบาทครับไปที่ Starbucks ครับถือว่าหรูหรามากอาหารการกินนี่ง่ายเพราะว่ามันอยู่ในศูนย์การค้าพอดีอยู่ในศูนย์การค้าเลยนะอยู่ในศูนย์การค้าเดี๋ยวผมบอกท่านสตาร์บัคใหญ่มากแล้วก็แอร์นี่โอ้โหโคตรเย็นแต่ท่านต้องเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยนะ <laughs> เหมือนอยู่เมืองนอกเลย หนาวจริงแอร์ก็นี่โอ้สุดยอดมาก ท่านต้องเอาเสื้อกันหนาวไปนะอ้าวก็สมัครไปวันนี้ผมจะรับเพียงแค่สี่ท่านนะ รับเพียงแค่สี่ท่านเพราะว่ามีแล้วสี่ท่านนะรับเพียงแค่สี่ท่านนะ รับเพียงแค่สี่ท่านสี่ท่านเนี่ยคือแปดร้อยสิบแปดบาทนะอันนี้คือสตาร์บัคกาแฟกาแฟอาหารพร้อมเสร็จนะก็อยู่ในตรงนี้แหละโอ้กาแฟสตาร์บัคนี่ก็ถือว่าท่านไปสองแก้วนี่ก็คุ้มหรูแล้วครับหรูแล้วนะเพราะว่าก็ประมาณนั่นแหละนะก็ก็อยากให้ท่านไปอยากให้ท่านไปหรูหราไปเก็บทองกันครับนะไปรับทองกันที่เมืองทอง สุดยอดมากอ่าวิธีการไปก็ไม่ยากหรอกนะไม่ยากเวลาเราจะไปจริงอยู่ที่ไหนไม่ยากเมืองนอกเมืองนาเขายังไปได้เลยไม่ได้ยากหรอกไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ประเทศไทยนี่เองนะก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดที่จอดรถจอดลาก็อ่าสะดวกสบายเข้าในห้างหรือจะจอดข้างนอกก็ได้ขึ้นห้างก็ได้แต่ว่าขึ้นห้างก็ให้ฟรีสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นไปก็อาจจะเสียตังค์หน่อยชั่วโมงละยี่สิบบาทก็เสียไปเหอะไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดอะไรมากนะเราให้เขาเราก็ได้กลับมาประมาณนั้นนะเอ้าวันที่สิบเก้าตุลานะสมัครผมรับแค่อีกสี่ท่านเท่านั้นเองวะสี่ท่านเท่านั้นเองนะรีบสมัครวันนี้นะแปดหนึ่งแปดนะรีบสมัครวันนี้เลยนะครับสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดนะถ้าไม่สมัครวันนี้วันถัดไปไม่ได้เลยนะแปดหนึ่งแปดไม่ได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปไม่ได้นะแปดหนึ่งแปดอันนี้คือให้แบบให้แบบอยากให้ท่านไปให้สี่ท่านนะให้สี่ท่านแปดหนึ่งแปดให้แค่สี่ท่านเท่านั้นเองนะครับเออเกินไม่ได้แล้วครับโอ้โหสตาร์บัคนี่ก็จะรู้อยู่นะรู้อยู่รู้อยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับนะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็ถือว่าขอบคุณนะที่เป็นกำลังใจทุกท่านขอบคุณที่ถามหาขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับขอบคุณท่านมากก็ สุขภาพนะครับก็อาจจะเป็นลองอะไรสักเขาสักอย่างนะมันยาวครับผมก็จะว่าเอ้ยมันยาวจังนะมันยาวจังวันนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะก็ยังไม่ค่อยปกติดีเท่าไหร่เราพูดมากๆแล้วอ่าอ่าจมูกมันแน่นลงมาใช่ไหมเราก็ต้องหายใจทางปากแต่วันนี้จะดีขึ้นอย่างเมื่อวานที่ผมไม่ได้ออกก็จะพูดเราก็จะพูดแล้วก็มันมันมันก็จะเหมือนกับว่าเราต้องหายใจทางปากไงมันก็เลยทำให้เราไม่เหนื่อยแต่ว่ามันมันมันลำบากนิดหนึ่ง <laughs> แต่วันนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นนิดหน่อยดีขึ้นนิดหน่อยนะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ความเป็นห่วงเป็นใยขอบคุณคนแดนไกลก็ขอส่งกำลังใจให้คนแดนไกลด้วยนะโอ้คนแดนไกลนี่ก็เหมือนกันเลยโอ้ยทำไมจะต้องเป็นขนาดนั้นเอาก็อยู่แอดมิดโรงพยาบาลอีกแล้วโอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกโรงพยาบาลถูกๆที่นิวยอร์กนี่โรงพยาบาลก็ถูกๆก็ไม่เป็นไร <laughs> วันละประมาณสองแสน <laughs> ถูกๆเอออยู่ไปสักเดือนหนึ่งก็ได้โอ้ไม่เป็นไรเอออยู่ไปอยู่ไปนะเออไม่เป็นไรเราโรงพยาบาลเหมือนบ้าน <laughs> คิดอย่างนั้นสบายใจขอให้หายไวนะครับขอให้ไวไวอ้าวอยากไปตามนั้นว่ามาตามนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ทีนี้ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากผมก็มาพูดเดี๋ยวผมจะพูดอ่านั่นนิดหน่อยนะก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะส่วนวันที่สิบเก้านะตุลาคมนะขอเลื่อนนะครับท่านที่สมัครมาคราวก่อนผมขอเลื่อนไปวันที่สิบเก้าตุลานะครับแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี่เนื่องจากว่ามีภารกิจมันมีอะไรหลายอย่างด้วยผมขอเลื่อนไปวันที่สิบเก้าตุลานะท่านที่สมัครไว้แล้วก็ขอเลื่อนไปวันที่สิบเก้าอ่าวันที่สิบเก้าตุลานะครับเดือนกันยางดสักหนึ่งเดือนพักสักหนึ่งเดือนครับพักสักหนึ่งเดือนนะเดือนกันยาพักสักหนึ่งเดือนให้ท่านใช้วิชาความรู้มากๆหน่อยก็แล้วกันนะอ้าวอันนี้ผมก็มาไล่ให้ไปตามนี้นะเหมือนว่าไล่โอ้โหเมื่อวานนี่สุดยอดนะเมื่อวานนี่หุ้นแต่ละหุ้นนี่ลงเป๊ะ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 เลยนะท่านไปย้อนดูดิผมมาสองรอบนะเมื่อวานเนี่ยสองรอบนะมันยาวไงผมเลยทำสองรอบวันนี้แต่แต่วันนี้ผมก็จะไม่พูดอะไรมากผมก็จะไปรอบเดียวนี่แหละแต่ว่าจะไม่พูดอะไรมากอ่ะเพราะผมจะให้ท่านดูลักษณะนี้แหละเดี๋ยวผมจะบังท่านไหมนะผมขยับนิดหนึ่งครับอ่าประมาณนี้ นะจะได้ประมาณนี้แหละอันนี้คืออ่าหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีท่านก็ดูเอาครับที่ที่ผมอธิบายเมื่อวานนี้แล้วมีอะไรบ้าง ที เอ็น เอส แอล โอ ดี อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็ดูเอาครับดูเอาแล้วก็ดูตรงไหนที่มันเป็นตรงไหนดูพยายามดูอ่ะนะดูไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้แหละครับถ้าดูไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้แล้วท่านได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากนะ ที เอ็น เอส แอล โอ ดี อยู่ตรงไหนอะไรแต่ตัว ซี โอ คือตรงไหนอะไรต่างๆนานาท่านดูเอานะแต่ตัวนี้เหมือนเดิมครับที่ผมว่าที่ผมทำไว้เนี่ยอันนี้ก็ ดี เอ็ม วาย ดี เอ็ม วาย คือ โอ ดี เอส เนี่ยสามกับสี่อ่ะ ไอ เอส ก็สามกับแปดครับวันที่สี่เก้าทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมล่ะอ่าแล้วก็ผมก็วางไว้ตรงนี้ตามระบบก็คือ เก้าสาม สี่สาม เก้าแปด สี่แปด นี่คือตามระบบเลยครับนะถ้าเข้ามาตามระบบจัดไปตามนี้รอบนี้อาจจะเน้นสามได้เพราะว่าเราเจอสามนี่ไงเห็นไหมล่ะเจอสามในตัวนี้เนี่ยวิธีการดูก็ดูแบบนี้แล้วท่านก็จะง่ายขึ้นไงอันนี้สายหวานยาวสายวันยาวก็จัดไปตามนี้ครับเนี่ยสายวันยาวก็ไม่มีอะไรก็ท่านท่านสายวันยาวก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยสายวันยาวถ้าเกิดว่าเออท่านอยากได้อาจารย์อยากได้สายวันสั้นก็เอาสามมาคัดไปดีเนี่ยสามกับหนึ่งเนี่ยไม่มีไม่หนึ่งไม่มีอยู่แล้วมีแต่สามเนี่ยท่านคัดไปดีรอบนี้นะแต่ละรอบแต่ละรอบไปก็สามารถคัดได้นะอันนี้ก็อธิบายรอบนี้ท่านฟังรอบเดียวก็รอบอื่นท่านก็ดูไปเรื่อยๆอันนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับ แต่ผมขึ้นเนี่ยเจ็ดโมงสามสิบสี่แต่หกโมงเขาผ่านไปแล้วแต่หกโมงก็ผ่านไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขามาอะไรนะเขามาอะไรท่านก็ลองไปเช็คดูแล้วกันสามก็หนึ่งมาหรือเปล่า ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะแต่ผม ทำมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็อยากจะรู้เดี๋ยวผมขอขยับนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยับเอาเอาเอานี่มาดูนิดหน่อยว่าเขาออกอะไรนะขออนุญาตนิดหนึ่งขอขยับนิดหนึ่งครับ ขอขยับนิดหนึ่งนะผมขอขยับนิดหนึ่ง ขอขยับนิดหนึ่งเราค่อยกลับมาใหม่ผมจะดูตรงนี้ว่าอ่าหกโมงสี่สิบห้าเนี่ยเขามาอะไรเพราะว่าเขามาแล้วล่ะนะมาแล้วล่ะเพราะตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าไงเจ็ดโมงกว่าเขาน่าจะมาแล้วล่ะครับน่าจะมาแล้วล่ะเดี๋ยวขอดูเช็คดูนิดหนึ่งว่ามาไหมสามกับหนึ่ง <laughs> ผมเป็นคนอย่างเงี้ยคือเราทำเราก็อยากจะรู้ว่าเข้ามาหรือเปล่านะก็ประมาณนี้แหละครับอ่าสามกับหนึ่งเนี่ยมาไหมประมาณนั้นนะอ่าหกโมงสี่สิบห้านะ หกโมงสี่สิบห้าเนี่ย อ่าสามกับหนึ่งหกโมงสี่สิบห้าเขาไม่ลงนะครับไปลงตอนนู่นเขาไปลง <laughs> เขาไปลงเขาไปลงตีห้านะเขาไปลงตีห้าครับตีห้าสี่หนึ่งเต็มเต็มเลยอันนี้มันอ๋อมาดิครับอ่า อ๋อนี่มันมันอ๋อตรงนี้ไม่ได้ครับอันนี้มันหกโมงสี่สิบห้าหกโมงสี่สิบห้ามันอะไรครับสามกับหนึ่งอ่ามันสามกับหนึ่งครับเขาไม่ลงนะเขาไม่ลงนะครับแต่ แอล โอ ดี นี่เป๊ะเวอร์นะ แอล โอ ดี นี่เป๊ะเวอร์เลยนะ แอล โอ ดี นี่เป๊ะเวอร์จริงๆครับเป๊ะเวอร์จริงๆสี่เก้าเขาลงสี่เก้าไงสี่เก้าสี่หกตัวเดียวกันนะอย่าลืมนะสี่เก้าสี่หกอ่ะลงตัวเดียวกันแน่นอนแต่ว่าแต่ว่าตัวเนี้ยสามกับหนึ่งเขาไม่ลงนะถ้าสามกับหนึ่งเขาไปลงลักษณะเนี้ยเขาก็ต้องมีแนวโน้มที่จะไปเจ็ดโมงสี่สิบห้าแน่นอนหนึ่งกับหกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงแน่นอนนะอ่ามีแนวโน้มที่จะลงแน่นอนนี่แหละนะผมก็อ่าผมก็ให้ให้ให้ท่านได้ดูลักษณะนี้แหละเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาไม่ลงไม่เป็นไรก็มารอบนี้ไงหนึ่งกับหกใช่ไหมเนี่ยหนึ่งกับหกมารอบนี้ได้นะแต่ แอล ดี นี่ถือว่าสำคัญมากๆแต่ แอล ดี นี่เป๊ะเวอร์เลยนะเอ่อหกโมงสี่สิบห้านี่เป๊ะเวอร์เลยนะ แอล ดี นี่เจ็ดโมงสี่สิบห้าครับท่านอาจจะไม่ทันหรอก นะอันนี้ไปแปดโมงสามสิบ แปดโมงสามสิบผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะ วันนี้ไม่มีทีมเอทีใหม่นะครับอ่าไม่มีทีมใหม่นี่แปดโมงแปดโมงสามสิบอันนี้แปดโมงสามสิบเราเจอหกกับหนึ่งถ้าหกกับหนึ่งไม่ลงสี่ เจ็ดโมงสี่สิบห้าก็มานี้แน่นอนอันนี้แน่นอนทีนี้ท่านก็ดู แอล อี ดี ด้วยนะตรง แอล อี ดี คืออะไรก็จัดไปเลยตามนี้นะอันนี้ตามระบบอยู่แล้วครับไม่มีอะไรครับอันนี้ตามระบบอยู่แล้วว่าไปตามนั้นวันนี้ก็คือสี่กับเก้าทำมาแล้วได้ตัง I ก็ I ก็สามกับแปด ดี เอ็ม วาย ก็สามกับสี่ก็เจอสาม สี่ สาม เก้า สามเงี้ยท่านก็จัดไปตามนี้ได้นะอ่าก็วานไปตามนั้นได้เลยอ่าอันนี้รอบแปดโมงนะผมไล่เร็วนิดหนึ่งนะถ้าถ้าช้ามันก็เหมือนกับว่ามันช้านะครับอันนี้เก้าโมงสามสิบ เก้าโมงสามสิบท่านไปที่ไหนก็แล้วแต่มีสี่กับหกเนี่ยนะมีสี่กับหกอ่า แอล ดี มีอะไรก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อันนี้มีสี่กับหกท่านก็มีมีสี่กับหกมีสี่ สามกับสี่ แปดแค่นี้เองถ้าลงตามนี้นะถ้าตามระบบเขาจะมีตามนี้หรือสี่อื่นสี่อะไรก็แล้วแต่ท่านดูเรียมไม่ทำยังไม่ทำว่าเจอสี่กับหกอยู่ดีนะเออมันก็เจอกันพอดีเป๊ะเลยนะอันนี้คืออันนี้คือเก้าโมงครึ่งไปสิบโมงครึ่งเลยครับนะสิบโมงเนี่ยท่านทำได้ทุกรอบแหละสิบโมงครึ่งนะผมไม่ได้เอามาให้ท่านดูอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะแต่ช่วงนี้ผมทำแบบนั้นไม่ไม่ไม่ทันนะก็เลยทำแบบนี้พอทำแบบนี้ขึ้นมามันก็อันนี้แบบนี้ผมจะทำไว้ได้ไวขึ้นไงถ้าทำแบบเดิมผมจะทำได้ช้าขึ้นแต่ก็เหมือนเดิมนี่แหละครับเดี๋ยวนี้เหมือนกันตามระบบอ่ะเก้า สาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปดตามระบบ อาร์ เอส ก็คือสามกับแปดนะตัวที่ทำให้เราได้ตังค์ก็สี่กับเก้าเหมือนกันไงมันเหมือนกันนะครับเนี่ยทำให้ตัวที่ทำให้เราได้ตังค์ก็สี่กับเก้า ไอ ก็สาม สามกับแปด ดี เอ็ม วาย คือ โอ เด ก็คือสามกับสี่อย่างเงี้ย ดี เจ อาร์ ก็สี่กับหนึ่งใช่ไหมตัว ซี โอ ผมเพิ่มเติมเข้าไปท่านตรงนี้ ซี โอ ตรงเนี้ยนี่ตัวเพิ่มเติมเลยนะในโน้นจะไม่มีตัว ซี โอ นะแต่ในโน้นก็จะมี แอล ดี แอล ดี ก็ผมวางไว้นี่ไงห้าเก้าสองอันนี้คืออ่าสิบโมงครึ่งนะอันนี้สิบโมงครึ่งไปที่ไหนไม่รู้แหละท่านก็ตามไปแล้วกันท่านตามไปแต่ว่าผมผูกตามเวลาไงอันนี้พอสิบโมงครึ่งเสร็จท่านก็ไปไหนอ่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยมันทำได้นะทำได้ทุกครั้งแหละท่านผูกดวงเนี่ยลัคนาอยู่ราศีตุลและขยับมาและสี่กับสองเพื่อผูกดวงปุ๊บได้สี่กับสองเลยใช่ไหมตัวนี้ก็เหมือนเดิมสี่กับสองก็สี่ สาม สี่ แปดเหมือนเดิมนะอันนี้อ่า แอล ดี แล้วก็สี่ หนึ่ง หกเหมือนเดิมครับมันก็เหมือนเดิมก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ว่าสี่กับสองเป็นตัวเตะเป็นตัวเน้นไงสี่กับสองเป็นตัวเน้นไงอันนี้อะไรสิบเอ็ดโมงสามสิบนะถ้าก็ไล่ไปเรื่อยๆแหละ มันชอบตรงไหนตื่นมาตรงไหนดูตรงนั้นนะอันนี้เที่ยงเที่ยงตรงเป๊ะท่านใดที่ชอบเที่ยงโอ้ยอาจารย์อ่าขอไปขอเที่ยงไปลาวแน่ขอเที่ยงไปลาวแน่นี่โอ้ยจัดนี่เที่ยงเนี่ยเนี่ยเที่ยงเที่ยงได้เนี่ยเที่ยงสองกับสี่ก็จัดไปเด็เออจัดไปที่มีที่ไหนท่านก็ไปที่นั้นด้วยนะมีที่ไหนท่านไปที่นั่นด้วยนะสองกับสี่ก็สองกับสี่มีสี่แปดสี่สามอยู่แค่นั้นเองนะ แอล ดี ก็สามหนึ่งสี่ก็เจอสี่อ่ะสี่ไม่มาก็มีแค่สองหนึ่งสองสามก็ประมาณนั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยและหนึ่งก็ถือว่าเป็นยามิถามด้วยและศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่งนี่ก็เป็นสิบสองเมตรด้วยอย่างเงี้ยก็จัดไปตามนั้นนะครับอันนี้ตามระบบอยู่แล้วเก้า สาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปดนะก็ว่าไปตามนั้นที่สิบสองนาฬิกาเที่ยงตรงเป๊ะอ่าไปเที่ยงอันนี้เที่ยงเที่ยงครึ่งไปเที่ยงครึ่งเนี่ยมันทำไม่หมด เที่ยงครึ่งใช่ไหมยังมีอีกเที่ยงครึ่งที่ไหนเราจะไม่รู้แหละแต่ก็ไปของท่านเนี่ยแล้วผมไม่รู้แต่ที่ผมผูกตามเวลาเที่ยงครึ่งไงนะห้าเจ็ดแปดนะแล้วก็สองกับเจ็ดเยอะเจ็ดอะครับเจ็ดสี่เจ็ดเก้าอ่ะนะก็ไม่มีอะไรแต่แปดมากกว่าแปดสองแปดสามแปดเจ็ดก็อยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย ดี เจ อาร์ เจ็ดกับหนึ่งด้วยนะถือว่าตามนั้นจัดไปตามนี้อันนี้อะไรอ่ะอ่าสิบสองนาฬิกาสามสิบโอ้ยเมื่อยอ่ะพูดจนเมื่อยอ่ะครับเนี่ยท่านทำไปเถอะท่านเรียนท่านเรียนท่านเรียนนะผมผมไม่ได้มาพูดให้ท่านฟังนี้ทุกวันนะดวงดาวไม่ได้ผูกทุกวันนะ นะผูกให้สมาชิกอย่างเดียวเราผมส่งให้สมาชิกนะใบนี้ผมส่งให้สมาชิกเลยใบนี้จะเป็นตัวนั้นผมส่งให้สมาชิกทุกท่านอยู่แล้วท่านใดที่เป็นสมาชิกก็ขอไปได้นะท่านใดที่เป็นสมาชิกขอไปได้ทุกรอบเลยอันนี้อ่าสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจอสองกับเจ็ดถ้าสองกับเจ็ดไม่ลงตรงนั้นก็มาลงตรงนี้นะนี่รอบสุดท้ายของเขาสองกับเจ็ดเนี่ยลงแน่นอนห้าหนึ่งเก้าก็ไม่มีอะไรสองหนึ่ง สองห้า สองเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้าก็จัดไปตามนั้นหนึ่งเก้าก็ได้เพราะว่าสี่กับเก้าทำให้เราได้ตังค์อ่ะอ่าใช่ไหม <laughs> ก็วิธีการแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไปโยโยพิธาไปเจอหนึ่งเอาก็มีแค่สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ประมาณนั้นเองเนี่ยคืออะไรเนี่ยสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ไหนไม่รู้แหละแล้วก็ว่าไปตามนั้นผมว่าตามเวลานะผมพูดตามเวลานะผมไม่รู้หรอก นะอันนี้สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเอาโหได้โชคลาภจริงๆแล้วจัดไปตามนี้นะก็ว่าไปตามได้เลยถ้ามีอะไรท่านก็ค่อยไล่ๆดูนะแต่ผมจะไม่พูดมากนะที่ เอ อาร์ นี่ก็สำคัญนะเป็นมุมเนี่ยมุม เอ อาร์ เนี่ยครับมุม เอ อาร์ นี่สำคัญมากๆเลยนะมุม เอ อาร์ สำคัญมากๆอย่างเมื่อวานนี้ผมบอกว่าลาวมุม เอ อาร์ เขาคือหนึ่งแล้วครับหนึ่งมาเต็มๆเลยหนึ่งหนึ่งเลย เอ อาร์ เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะมุม เอ อาร์ เนี่ยมุม เอ อาร์ นี่เป็นมุมนานาชาติจริงๆนะครับ เอ็ม พี เป็นมุมไทย อาร์ ที จี ด้วยแต่พักหลังมาเขาจะรู้แกวเราหรือเปล่ามุม เอ็ม พี ที จี พูดมากเขาถอดรหัสเราได้หรือเปล่านะแต่ว่า เอ อาร์ นี่โอเคนะสองนานาชาตินี่ยังถอดรหัสเราไม่ได้แน่นอน เอ อาร์ เพราะฉะนั้นผมถึงพูดเป็นรหัสอยู่นี่ไงท่านบอกอาจารย์พูดตรงๆมาได้เลยในไม่โหราศาสตร์พูดตรงๆก็รู้กันหมดดินะเออท่านอยากรู้ก็ต้องเคล็ดลับบางอย่างมันก็ต้องมีอะไรบ้างอย่างเราก็พูดเอาถอดรหัสเราบ้างเนี่ยเอออยากเขาอยากนั่นก็ถอดรหัสเอาคนจ้องถอดรหัสเยอะแยะมากมายไม่ว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่ต้องถอดรหัสจากเราอยู่มันมาไปถอดรหัสได้เราก็เหนื่อยดิเราก็ต้องหารหัสใหม่ใช่ไหมล่ะเอออย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ไปที่ไหนครับในสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยห้ากับสาม นะอันนี้ห้าสองห้าห้าสองสี่ ที เอ็น เอส เนี่ยเออ ที เอ็น เอส มายังไงล่ะอาจารย์เรียนนี่เรียนเรียนเรียนเลยผมเปิดสอนอยู่นะตอนนี้วิชา ที เอ็น เอส กับวิชาตัวเขาเรียกว่าปัญจอ่าก็เรียกว่าปัญจดารา ปัญจสัตตดาราปัญจก็เรียกว่าสัตตปัญจดาราเนี่ยสอนอยู่อันนี้ถือว่าสุดยอดนะถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอดเมื่อวานนี้ผมก็มีแนวโน้มอยู่แต่ว่าอยู่ในนี้แหละที่ผมวางไว้เนี่ยท่านใดที่เรียนมาแล้วพอพอฟังจากผมแล้วก็ท่านก็รู้ว่าจุดไหนจุดไหนจุดไหนที่ผมขึ้นให้ท่านดูเนี่ยนะอ่าเนี่ยก็เรียกปัญจก็เรียกสัตตปัญจดารานะดาราเนี่ยนะนั่นก็ตามนี้แหละอันนี้คืออะไรล่ะสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีห้ากับสามใช่ไหมก็เก้าสองห้าก็เจอห้าเจอห้าต้องก็มีอะไรก็เจอห้าหรือห้าสี่ห้าเก้าจัดไปตามนี้ห้าแปดห้าสามได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้ อ้าวอันนี้ไปไหนครับอันนี้ไป สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็เจอห้ากับสามถ้าห้ากับสามไม่ลงตรงนั้นก็ต้องมาลงตรงนี้แน่นอนชัดเจนเป็นรอบสุดท้ายของเขาเป๊ะเวอร์นะตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นก็คือห้าเก้าหนึ่งด้วยเหมือนกันก็เจอไปก็เจอห้านะห้าสี่ห้าเก้าก็จัดไปตามนี้ได้เหมือนกันนะอันนี้สิบห้านาฬิกาอ่าสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอ้าวไปไปต่อไปต่อไปต่อสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จัดไปตามนี้สามกับหนึ่งนะอ่าสามกับหนึ่งนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วตรงนี้อ่าสี่หกหนึ่งก็เจอหนึ่งฮะเจอหนึ่งถ้าไปจัดอะไรล่ะก็จัดหนึ่งไม่ได้หนึ่งแปดก็ได้ยิงกัน ดี เจ อาร์ หรือจะหนึ่งโอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกก็ได้นะ เอ อาร์ เนี่ยเออเต็มเต็มเลยหนึ่งหกเนี่ยเต็มเต็มเลยครับสี่หนึ่งหกเก้าหนึ่งหก อันนี้คืออ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะอ่าถ้าไปดูตัวตัวตัวล็อกตัวเป้าด้วยนะตัวล็อกตัวเป้าด้วยตัวล็อกตัวเป้าผมจะไม่พูดในนี้นะเพราะเป็นสาธารณะจะไม่ได้พูดตัวล็อกตัวเป้าถ้าเรียนไปแล้วท่านรู้อยู่แล้วตัวล็อกตัวเป้านะ แล้วก็ แอล ดี ถ้าเรียนแล้วท่านก็หาได้อยู่แล้วตามนี้ที่ผมทำมาตามนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วจุดตรงไหนคือ แอล ดี นะหน้าหน้าใบนี้ท่านเรียนมาท่านมองรู้เป๊ะปะท่านใดที่จะไม่เรียนก็งงแหละไม่เป็นไรก็ทำตามผมไปนี่แหละไม่ต้องคิดอะไรมากเอาหนึ่งกับห้านี่ไปยิงอะไรก็ได้หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเงี้ยอ่าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าห้าห้าสี่ห้าเก้ายิงยิงไปอย่างงี้ก็ได้หรือหนึ่งสามหนึ่งแปดนี่ก็ได้นะเออสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งแปดนี่ก็ได้ห้าเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดนี่ก็จัดไปตามนี้ได้เหมือนกันนะอันนี้คือรอบสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะหนึ่งกับห้านะจัดไปตามนั้นแล้วก็ไปที่อย่าลืมนะสี่เก้าทำเราได้ตังค์วันนี้แล้วก็อ่าคือสี่เก้ามันเป็นทั้งวันนะครับแต่หนึ่งกับห้าตามรอบตามจังหวะนะตามรอบตามจังหวะอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหนึ่งกับห้าเข้ามาลงตรงนี้ได้นะแต่ว่าลงตรงนี้น่าจะอยู่ที่สิบห้านาทีสิบห้านาทีพอสามสิบเอ็ดนะสามสิบนาทีถ้าลงสามสิบนาทีโป๊ะก็จะลงตรงนี้ได้แต่ว่าสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามนาทีก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปนะหนึ่งกับห้านี่ก็เลือกตามรอบตามจังหวะแต่ แอล ดี นี่ก็เลือกตามจังหวะ ผมว่า หนึ่งกับห้ามันตามรอบนะแต่ว่า แอล ดี มันจังจังหวะตามจังหวะเลยจังหวะมันตาม step เลยไปทีละ step step เลยนะ แอล ดี เนี่ยอ่าท่านจะไป step เท่าไหร่ล่ะสิบห้านาทีห้านาทีสิบนาทีเนี่ยตาม step เลย แอล ดี นี่จัดไปตามนั้นได้นะวิชา แอล ดี ถือว่าสุดยอดมากนะอันนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะแล้วก็ไปสองทุ่มอ่าสองทุ่มสามสิบนาทีอ่าประมาณนี้นะได้ประมาณนี้แหละนะก็ว่าไปตามนี้ห้ากับสองตัวนั้นก็เก้าห้าสองก็เจอห้ากับสองด้วยถ้าถ้าห้ากับสองไม่ลงก็จะไปลงอะไรมันต้องลงเนี่ยห้ากับสองก็ต้องลงแน่นอนนะจะไปลงอะไรล่ะแค่นี้นะห้าหกห้าหนึ่งสองหกสองหนึ่งไหมล่ะนะก็จะไปจะตามมันได้ ดี เจ อาร์ ไงหรือไม่ลงก็สี่กับเก้าก็ได้หรือลงสามกับแปดก็ได้ลงสามกับสี่ก็ได้ลงได้หมดนะมันลงได้หมดแหละหรือว่า เอ อาร์ เอ อาร์ มีไหม เอ อาร์ มีหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยห้าหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยก็จัดไปได้ตามนั้น เอ อาร์ ก็ถือว่าเป็นตัวหัวใจในเรื่องของนานาชาตินะอันนี้สองทุ่มครึ่งแล้วปิดจ็อบเลยครับปิดจ็อบตอนอ่าห้า อันนี้ผมยังทำให้สามทุ่มเลยนะเนี่ยสามทุ่มด้วยผมจะไม่อธิบายเลยนะสามทุ่มก็จัดไปตามนี้ห้ากับสองใช่ไหมอันนี้สามทุ่ม อ่าสามทุ่มเสร็จไปไหนอะเนี่ยสี่ทุ่ม โอ้ยสี่ทุ่มครึ่งอ่าจัดไปสี่ทุ่มครึ่งที่ไหนไม่รู้แหละเวลาสี่ทุ่มครึ่งก็ผูกดวงแล้วมันอยู่ที่ราศีเมษนะอยู่ราศีเมษได้หกกับสองครับแล้วก็สามหนึ่งสี่ แอล ดี นะก็จัดไปตามนั้นหกสามหกหนึ่งหกสี่สองสามสองหนึ่งสองสี่อย่างนี้ก็ได้นะก็จัดไปตามนั้นเจอหกด้วยนะอ่า ดี เจ อาร์ เราเจอหกด้วยอันนี้สี่ทุ่มครึ่งไปสุดท้ายปิดจ็อบเลยกากาชาดไปเที่ยวงานกาชาดดีกว่าครับไปเที่ยวงานกาชาดสนุกนะคนไปเที่ยวงานกาชาดนี่โอ้ยกลับมากระเป๋าตังไปสอยกระประพฤกษ์นี่โอ้โหได้รางวัลใหญ่มาทุกรอบนะอ่าทุกรอบเที่ยวงานกาชาดนี่สอยกระประพฤกษ์นี่ได้รางวัลใหญ่มาทุกรอบนะโอ้สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆนะหกสี่หนึ่งด้วยแล้วก็ได้เจอหกด้วยโอ้หกสี่หกเก้าอาจจะมาแล้วเราตามได้เลยหกสามหกแปดก็ได้หกหนึ่งก็ได้นะ ดี เจ อาร์ ก็เป็นหนึ่งตัวเดียวเออหกหนึ่งจะมาด้วยกันว่าสี่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเดี๋ยวก็จัดไปตามเลยหรือจะเป็นอ่าหรือจะเป็นถ้าถ้าสามหนึ่งเนี่ยถ้าสามหนึ่งถ้าก็หกสามหนึ่งเนี่ยถ้าสามหนึ่งก็ได้นะสี่สามหนึ่งเก้าสามหนึ่งนี้ก็ได้นะเพราะว่า แอล ดี เราเจอหกหนึ่งสี่นะอ่าหรือที่เราเจอหกกับสามถ้าหกไม่มากก็สามอ่ะก็สามหนึ่งประมาณนั้นอ้าวอันนี้ปิดจ็อบงานปิดจ็อบพอดีอ่าห้าทุ่มครึ่งพอดีอ้าวใบเขียวครับ ใบเขียวเผื่อว่าท่านใดที่อ่าอยากได้ใบเขียวไปดูก็แคปไปนะผมอาจจะ ไม่ส่งให้ท่านไม่ทันอะไรประมาณนี้นะต้องแคปไปโอ้วันนี้พูดยาวเนี่ยนะผมพูดยาวอยู่นะ นี่แหละถ้าทำมาตามรอบตามจังหวะมันจะยาวมากไงต่อไปจะไม่มีแล้วนะบางทีท่านก็ต้องไปเรียนรู้เอาเองนะครับเรียนรู้เองท่านก็สามารถทำได้อย่างนี้ท่านใดที่จะหาเงินจากดวงดาวท่านก็สามารถทำได้ทุกรอบนะไปได้ทุกที่แหละนะทำได้ทุกรอบไปได้ทุกที่ท่านก็สามารถทำแบบนี้ได้แหละนะถ้าใบเขียวก็จัดไปตามนี้นะใบเขียวจัดไปตามนี้ได้เลยนะครับว่าไปตามนั้นได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมรบใบเขียวท่านท่านจะได้แคปไปแบบสบายใจบางทีผมส่งให้ท่านไม่ทันก็แคปไปตามนี้นะขอให้ทุกท่านมีความสุขครับทุกอย่างอยู่ที่ใจใจเราเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีมีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงวันจันทร์นะครับอย่าลืมนะครับวันจันทร์เข้าไปติดตามรับฟังการวิเคราะห์รัฐบาลแล้วก็ออมสินชัดๆจัดๆเลยคราวที่แล้วออมสินโอ้ทำเงินมากมายเลยนะเราไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินนี่โอ้โหฝากยังไงได้ตังค์นี้อ่าวันจันทร์วันจันทร์นะฮะวันจันทร์ท่านเข้าติดตามรับฟังออมสินได้เลยนะชัดๆจัดๆเลยนะออมสินนี่ผมไม่ผมไม่ขึ้นให้นะแต่ว่าท่านต้องเข้าไปฟังอย่างเดียวนะออมสินนี่โอ้โหชัดเจนมากได้เงินมากมายมาไม่อยากจะเปิดเผยครับไม่อยากจะเปิดเผยจะเปิดเผยแต่ในเฉพาะกลุ่มสมาชิกเท่านั้นเรื่องออมสินนะท่านก็สามารถเข้าไปฟังได้วันนี้แจ้งความประสงค์เข้าไปได้นะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนี้ผมต้องส่งรายละเอียดให้ท่านตามนั้นนะครับว่ามาตามนี้ก็ขออภัยท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคำห่วงใยขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกคำที่ถามหานะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจขอทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ